ธีเรียนรู้ iPad แบบทรงพลังให้ชีวิตคุณได้ผลมากที่สุด และเกิดผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะการงานการเงินธุรกิจของคุณ วันนี้ครูปามี่อยากให้คุณดูภาพนี้ค่ะ คุณนึกภาพตัวคุณ ตอนที่คุณกำลังนั่งใช้ เอ ไอ เซตระบบธุรกิจของคุณ ด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธา และพลังอันแรงกล้าที่มีอยู่ในตัวคุณ ด้วยความที่คุณโคตรเห็นขุมทรัพย์พลังมหาศาลในตัวคุณ ว่าคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ ได้แบบง่ายดาย คุณเรียนรู้ทุกเครื่องมือทุกอุปกรณ์ ได้อย่างง่ายดาย และมีความสุข และนี่คือเครื่องมือที่จะดึงดูดขุมทรัพย์ที่คุณกำลังต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโอกาสสุขภาพความรัก คุณไม่ใช่แค่เรียนเครื่องมือ แต่คุณกำลังเรียนรู้เครื่องมือ เพื่อให้คุณคู่ควร และคุณคู่ควรอยู่แล้วในวันนี้ เครื่องมือนี้จะพาคุณให้ดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยเข้ามาแบบง่ายดายมากยิ่งขึ้น เพราะคุณเชื่อในตัวคุณ และการลงมือทำความคิดคำพูดการกระทำคุณจะเปลี่ยนสู่คลื่นพลังงานใหม่ เพราะฉะนั้น ดูภาพนี้ไว้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้การใช้ เอ ไอ ในการสร้างยอดขายให้กับคุณ พร้อมแล้วไหมคะ คุณดูภาพตัวคุณให้คุ้มไปเลยค่ะ วันนี้ ชีวิตที่คุณต้องการ อยู่ในมือคุณแล้วค่ะ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ไลฟ์สไตล์ ชีวิตต่างๆที่คุณต้องการ คุณสร้างได้ ด้วย เอ ไอ ค่ะ และพลังในตัวคุณเอง จงเชื่อในศักยภาพนั้น และเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ อย่างแรกให้เรานะคะ เข้าไปที่ ChatGPT ค่ะ เข้าไปที่ ChatGPT ค่ะทุกคน และวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้สูตรลับ ในการที่คุณจะปิดยอดขายได้อย่างไร โฟกัสสิ่งนี้ มุ่งมั่นทำให้ดีที่สุด ในวันนี้ไม่ต้องกดดันอะไร ทำให้ดีที่สุด มีความสุขในตอนที่คุณได้ลงมือทำ เข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากได้คำปิดยอดขาย แบบทรงพลังที่สุด คุณมีคนช่วยคุณคิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นคือ เอ ไอ เข้ามาค่ะ และเข้ามาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวครูปามี่เลื่อนขึ้นให้ ใครไม่ทันกดหยุดคลิป stop ดูไปตามขั้นตอนทีละ step ช้าๆ ไม่ต้องเครียดค่ะ ชิวๆไปด้วยกันค่ะ และให้เรามาที่ด้านล่างนะคะ มันจะมีช่องคำว่าถามอะไรก็ได้ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ค่ะ และให้เราพิมพ์ค่ะ หรือใครจะใช้ไมค์พูดก็ได้ ไมโครโฟนใน iPad ของคุณก็ได้ วันนี้ครูปามี่จะสอนใช้ iPad และ เอ ไอ ช่วยสร้างยอดขายให้กับคุณ เพียงแค่คุณใช้มันให้เป็นแบบวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังเมื่อคุณนำไปใช้ อ่ะ มาค่ะ กดที่ไมค์ วันนี้ถ้าคุณมีสินค้าธุรกิจอะไรเนาะ เดี๋ยวคุณเติมลงไปในช่องนี้นะคะ ขอสคริปต์การพูดปิดยอดขายสำหรับสินค้าและบริการอสังหาริมทรัพย์ มูลค่า สามล้านบาท แบบที่ทำให้ลูกค้าเปิดใจ และตัดสินใจด้วยความเชื่อใจแบบแรงกล้า มา สิบ สคริปต์ อันนี้นะ และคุณเติมของคุณไปไม่ว่าคุณจะธุรกิจบริการอะไร จากนั้นให้กดลูกศรค่ะ กดปึ้งเข้าไปค่ะ รอสักครู่ เอ ไอ จะประมวลผลให้กับคุณ เมื่อคุณเจน เอ ไอ ไปเรื่อยๆทุกวัน มันจะจดจำธุรกิจสินค้าบริการของคุณ มันจะยิ่งเข้าใจคุณมากขึ้นค่ะ อ่า เรามาอ่านกันค่ะทุกคน ครูปามี่ใช้ เอ ไอ มาพักหนึ่งแล้ว มันเลยเข้าใจครูปามากๆ เรามาดูกันค่ะ แน่นอนค่ะ ครูปามี่ มันแทนตัวเอง เอ ไอ แทนตัวเอง เรียกครูปามี่ถูกด้วยเห็นไหม แน่นอนค่ะ ครูปามี่ ต่อไปนี้คือ สิบ สคริปต์การพูดปิดยอดสำหรับสินค้าบริการอสังหาริมทรัพย์ มูลค่า สามล้านบาท ที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดความเชื่อใจ เปิดใจลูกค้าที่ลังเล ปิดการขายอย่างมีชั้นเชิง เหมาะสำหรับพูดในไลฟ์นัดนัดพบแชทหรือพรีเซนต์ อย่างแรกสคริปต์ มาอ่านเดี๋ยวครูปาล์มอ่านให้ฟัง สคริปต์ความมั่นคงที่จับต้องได้ ถ้าคุณกำลังมองหาสิ่งที่มั่นคงที่สุดในชีวิต ที่ไม่ลดมูลค่าเหมือนรถ ไม่หายไปเหมือนหุ้น อสังหาคือคำตอบค่ะ และที่ดินแปลงนี้บ้านหลังนี้ ไม่ได้เป็นแค่ทรัพย์สิน แต่มันคือความมั่นคงทางใจที่คุณจับต้องได้จริงๆ โอ้โห อันแรก อันที่สอง สคริปต์ที่สอง เลือกวันนี้เท่ากับได้ก่อนใคร ในมุมของการลงทุนอสังหา ที่ดีไม่ได้มีบ่อยนะคะ และแปลงนี้ไม่ได้ว่างให้ใครก็ได้ เพราะลูกค้าหลายคนรอจังหวะแบบนี้มานานแล้ว ใครตัดสินใจทันคือได้ก่อน ใครลังเลคือต้องรอรอบใหม่เลย นี่อาจจะแพงขึ้นและไม่ใช่แปลงนี้อีกแล้วค่ะ โอ้โห เอาไปใช้ได้นะคะ ใครทำอสังหา เพราะครูปาล์มชอบนะ ในเรื่องพวกเนี้ย อย่างที่สาม สคริปต์ที่สาม ทุกคนแกะ แกะคำจากครูปาล์มแล้วเอาไปใช้ได้เลย อย่าให้เงินจมหาย ให้มันทำงานแทนคุณ บ้านสามล้านไม่ใช่ค่าใช้จ่ายค่ะ แต่คือสินทรัพย์ เพราะทุกเดือนที่คุณต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ตอนนี้ นั่นคือเงินที่หายไป แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเพื่อมาจ่ายเพื่อเป็นเจ้าของ คุณกำลังเปลี่ยนค่าใช้จ่าย ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่งอกงาม ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอ้ย เอาไปใช้ได้นะทุกคน สี่ สคริปต์ที่สี่ ซื้อเพื่อครอบครัวคนที่คุณรัก บ้านไม่ใช่แค่หลังคา แต่คือคน เอาใหม่ เอาใหม่ บ้านไม่ใช่แค่หลังคา แต่คือที่ที่คนที่เรารักจะได้อยู่ด้วยกัน ถ้าคุณกำลังสร้างครอบครัว หรืออยากให้พ่อแม่มีความสุขตอนเกษียณ หลังนี้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องทำเล ความปลอดภัยและมูลค่าในอนาคต มันคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะให้ได้ค่ะ อันนี้ทัดใจมาก เอาไปใช้ได้นะคะ สคริปต์ที่ห้า จังหวะนี้ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว คุณเคยได้ยินไหมคะว่าราคาที่ดีที่สุดมักจะมีอายุสั้น หลังนี้แปลงนี้มีคนสนใจพร้อมกันหลายคน คนที่ได้ไปไม่ใช่คนที่คิดนานที่สุด แต่คือคนที่เห็นโอกาสและคว้าไว้ก่อนใคร ถ้ารู้สึกว่าใช่ อย่าปล่อยให้พลาดนะคะ อือหือ หก สคริปต์ อย่ารอให้แพงกว่านี้ อสังหาไม่เคยราคาลดลงค่ะ ยิ่งทำเลดียิ่งนานยิ่งแพง ลูกค้าที่เคยลังเลปีที่แล้ว วันนี้กลับมาขอซื้อ แต่ราคาขึ้นไปแล้ว โอกาสแบบนี้ไม่ควรรอ เพราะเงินคุณวันนี้ ซื้อได้มากกว่าวันหน้าแน่นอน โอ้โห สคริปต์ที่เจ็ด คุณเลือกได้ว่าจะรวยขึ้นหรือเหมือนเดิม ทุกคนมีรายได้เท่ากัน แต่ต่างกันตรงที่ ใครเอาเงินไปวางไว้ในทรัพย์สินที่โตได้ บ้านหลังนี้แปลงนี้มันคือการเปลี่ยนเงิน ให้กลายเป็นโอกาสในอนาคต ถ้าคุณเลือกซื้อวันนี้ คุณกำลังเลือกราคา คุณกำลังเลือกความมั่งคั่งในอีกห้าปีข้างหน้าค่ะ สคริปต์ที่แปด วันนี้แจกฟรีไปให้เลย ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ มันมักจะไม่ผิด การซื้อบ้านอาจฟังดูใหญ่ แต่ถ้าในใจคุณรู้สึกว่าใช่ นั่นคือสัญญาณจากข้างใน เชื่อความรู้สึกนั้นค่ะ เพราะลูกค้าหลายคนที่กล้าฟังหัวใจตัวเอง วันนี้กลายเป็นเจ้าของบ้าน ที่ขึ้นมูลค่าแล้ว สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สคริปต์ที่เก้า ครอบครัวที่รอคุณอยู่ บางครั้งบ้านหลังหนึ่งกำลังรอเจ้าของที่เหมาะสม และบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่บ้านหลังนี้รออยู่ ถ้าคุณรู้สึกผูกพันกับบ้านหลังนี้ ตั้งแต่แรกเห็น อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นของคนอื่นเลยค่ะ สคริปต์ที่สิบสุดท้าย อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมย อนาคตที่คุณควรได้ หลายคนพลาดบ้านดีๆ เพราะความกลัว กลัวไม่พร้อม กลัวผ่อนไม่ไหว กลัวตัดสินใจผิด แต่ในความจริง บ้านไม่ได้แพงขึ้นเพราะกลัว มันแพงขึ้นเพราะคนที่กล้าเลือกก่อน ถ้าคุณพร้อม เราพร้อมดูแลคุณเต็มที่ ไม่ได้เดินคนเดียว ไม่ให้เดินคนเดียวค่ะ อื้อหือ นี่ไง เป็นไง เอ ไอ คุณไม่ต้องมานั่งเหนื่อย คุณแค่เปลี่ยนพลังที่เดิม คุณมีอยู่ในตัวคุณเองแล้ว ความคิดคุณที่มันเจ๋งอยู่แล้วอะ เอามาให้ เอ ไอ ช่วย และมันสามารถเพิ่มไปอีกได้เป็นหลายร้อยสคริปต์เลย คุณจะขายอะไรก็เถอะ ธุรกิจอื่นก็ได้ ธุรกิจอะไรก็ได้ มี เอ ไอ ช่วย พร้อมกับศักยภาพที่คุณมีอยู่ในตัวคุณเองอยู่แล้วอะ วันนี้เอาไปใช้กันเนาะ และถ้าเกิดใครอยากได้สคริปต์นี้เนาะ แบบเป็นรูปภาพ พี ดี เอฟ เนาะ พิมพ์ เอ ไอ มาได้เลย เดี๋ยวครูปามี่ส่งเป็นไฟล์อันเนี้ยฟรีให้ ทักไปที่ ไลน์ ตรงนี้ แอท เค อาร์ ยู ทาง ไลน์ เท่านั้นนะ ทัก ไลน์ เนาะ ทางแชทบอทไม่รับนะคะ ทักทาง ไลน์ เท่านั้น และ capture นี้ แชร์ไลฟ์นี้ แชร์คลิปนี้ออกไปด้วย และส่งหลักฐานมา คุณถึงจะได้รับไฟล์ พี ดี เอฟ สำหรับคู่มือการปิดยอดขายด้วยการใช้ เอ ไอ โอเคไหม และเดี๋ยวเราเจอกัน และถ้าเกิดใครพร้อมแล้วเนาะ ที่อยากมาให้ครูปามี่เนาะช่วยคุณด้วยแบบทวีอัพ ทั้งในเรื่องความคิด mindset จิตวิญญาณ การใช้ เอ ไอ ทักษะกระบวนการ การขายการตลาด เอ ไอ ครบวงจรในยุคใหม่ ให้คุณได้เป็นหัวแถวก่อนใคร ไปเจอกันในคอร์สนี้ มีออนไลน์และซุปเปอร์ วี ไอ พี สำหรับคอร์สออนไลน์วันนี้ราคาพิเศษ จากปกติ สามหมื่นเก้าพัน วันนี้พิเศษเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซี เอฟ ได้เลยเนาะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจให้ครูปามี่เป็นที่ปรึกษา mentor ระยะยาวนะ พิเศษวันนี้ค่ะ สาม เดือนเต็ม มีครูปามี่เป็นที่ปรึกษาผ่านแชท สาม เดือนเต็ม และเจอครูปามี่ตัวเป็นๆพร้อมพาคุณเวิร์กช็อปลงมือทำ ครบวงจรเลย ธุรกิจ เอ ไอ Mindset จิตวิญญาณชีวิตให้คุณง่ายขึ้น flow ขึ้น แบบมีทิศทางขึ้น แบบหัวแถวยุคใหม่นะคะ ไปเจอกันได้ใน Super วี ไอ พี สอง วันเต็ม จากปกติ สี่แสนเก้าหมื่น วันนี้พิเศษเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้คอร์สนี้เป็นของคุณค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้ครอบครองสิ่งนี้ และเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้ครูปามี่ Digital Art ด้วยรักและส่งพลัง ให้คุณหัวแถวยุคใหม่ค่ะ
รับใหม่ รับมาอยู่ยังอยู่สามารถส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้
ตัดสินใจไม่ผิด สอนดีมาก
ดึงดูดลูกค้าพรีเมียมเข้ามาในร้านเรา
หาครูปาล์มนะก็คือง่ายทุกอย่าง
ครับดีครับเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริง
ครัวใหม่อยู่สามารถส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้เพราะครูปาล์มช่วยเหลือมาอยู่มาตลอดบอกว่าทุกเรื่องของออนไลน์มาอยู่ทะลุหลักล้านเพราะเนี่ยมาอยู่เอาคำสอนของครูปาล์มมาใช้
ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ support อย่างแบบสุดยอดมากๆหกเดือนกว่าคุณจีน่าสามารถแตะ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทได้แล้ว
เจอตัวจับมือทำ